ยอดนักกวี สาวนักดื่ม สตรีวางแผน ไม่ว่าเรานั้นจะเรียกแบบไหน นั่นคือตัวตนที่ Ling เป็น พี่สาวคนโตของตระกูลสุย เธอเป็นนักกวีที่รักอิสระ และดื่มเหล้าเป็นชีวิตจิตใจ ถึงขั้นได้รับฉายาว่าเฉียวเหยา ที่แปลเป็นไทยว่าสงบสุข โดยที่มีความสามารถนั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ในรูปแบบของความฝัน และการละอวกาศ แถมเธอยังเป็นผู้ที่วางกลยุทธ์ทางการทหารที่เก่งกาจเคยได้รับใช้แม่ทัพเหยียนเพื่อปกป้องทหารหยุยเหมิง และชายแดนตอนเหนือของจักรวรรดิมายาวนาน จนกระทั่งได้ตัดสินใจ ได้อาศัยอยู่บนยอดเขาที่ 18 ที่หายไปของชางฉือด้วยความสามารถและความเก่งกาจของ Ling นี้ จึงทำให้เหนียนและดัสเชื่อฟังคำพูดของพี่สาวคนโต เพราะนอกจากจะมีความน่าเชื่อถือแล้ว ก็ผ่านความคิดมาเป็นอย่างดี ถ้าไม่นับเรื่องของความขี้เมา Ling เป็นคนที่มีความคิดที่รอบคอบ ไม่ว่าจะในเรื่องของการรบ การวางกลยุทธ์ต่างๆ พร้อมความสามารถในการแต่งกวี ที่หลายๆ คนนั้นอาจคาดไม่ถึง ก็สามารถรับรู้ได้เลยว่า Ling คือผู้ที่ดลบันดาล ชี้ทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริง